สวัสดีครับผม
ดีค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมา
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ผมตาต้า
ส่วนหนูอาริซ่าค่ะ
วัน
ต้อนรับสู่ช่อง Udomsuk Intergroup ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่นะคะ PlayStation 5 ค่ะ
PS5 ของ ของผมครับผมได้เพราะผมได้อยากที่จะเอาส่วนไอชาได้เล่นกับผมเพราะว่า
ให้ Teacher Award เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยผม Star of the Week
ส่วนหนูให้ Teacher Award ค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ
ว้าว อ่า เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆดูนะครับ ระหว่างถ้าเด็กดีก็ต้องมีรางวัลให้ใช่ไหมครับ เด็ก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะก่อนเล็กก่อนนะคะ
ๆ ตัดเองได้ใช่ไหมครับ
ถ้าผมตัดไม่ได้มันจะเละอ่ะ ฉีกออกเลยได้ไหมอะคะ
อ่า เดี๋ยวช่วยครับ
นี่ค่ะ
ทำกันไกลมาครับ
นี่เอ่อเดี๋ยวเรามาดูอะไรข้างในครับ
โอเค มาดูว่า PlayStation 5 มีอะไรมั่งใช่ไหมครับ
นี่ครับ PlayStation 5 แต่นี่ก็คือรีโมทคิดถึงก็อ้า
มันมีใบอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
ปึ๊บ
มาแบบนี้ค่ะ
ปึ๊บโอ้เปิดทางด้านนี้
อ๋อ นี่คือวิธีการใช้ค่ะ
ใช่เราเราจะซื้ออะไรมาเล่นเราก็ต้องดูคู่มือมันใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้จะต้องใส่ถ่าน
อย่าพึ่งอะไรลิซ่าอย่าพึ่งครับ ดูนี่สิครับ
โอเค จอยสติ๊กรุ่นนี้นะครับ ในหนึ่งกล่องก็จะมีหนึ่งจอย เราต้องซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งจอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ลองดูในกล่องซิมีอะไร
กล่องที่สอง
อ่า หยิบเข้ามา
นี่ครับ
กล่องที่ตื่นเต้นค่ะ
กล่องนี้ตื่นเต้นมากเลยครับกล่องนั้นตื่นเต้นมาก
เราจะต้องทำแบบนี้แต่แต่ไม่นั้นเดี๋ยวมัน
อ๋อใช่อลิซาถอยไปถอยไปถอยไป
หยิบได้ไหม หนักไหม
ไม่ใช่ครับเราจะต้องเอียงมัน
เอียง
อ่ะไม่กล้าทำมันหล่นหรอกอลิ อืมเอีย
โอ้นี่ไงคะ ที่พลักค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพลักกับทีวีแล้ว แล้วก็นี่คือคู่มือการใช้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ
โหไม่รู้วิธีเอาอันนี้ออกมา
นี่
อ่า เดี๋ยวช่วยหน่อยนะครับ เดี๋ยวช่วยหยิบมาให้นะครับตาตับนะฮะ
ของไอคือนี่
พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นบล็อกข้างในอยู่อย่างนี้นะครับ แพ็กเกจมาดีเลย
นี่ค่ะสิ่งที่เรารอมา
เดี๋ยวนะตาต้าเราแนะนำเพื่อนก่อนว่ามีอะไรในนี้มั่ง มีสาย
มีคู่มือใช้ด้วยค่ะ แล้วก็มีนี่นะคะ
นะฮะ
เอาไว้เสียบกับทีวีครับ
นี่
โอเค
อืม
ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อโอเค ไหนดูซิว่ามันเป็นสีอะไร
ก็มีคู่มือการใช้นะคะ
เป็
เสร็จแล้วก็จะเป็น
playstation 5 ครับรักง่ายง่ายกว่า PS5
อืม โอเค รูปร่างสวยเลยเนาะ
สีม่ว
O M G
ง
อย่างนี้วันนี้ตาต้าลิซ่าคงเล่นกันทั้งคืนแน่เลย
โอ้นี่ไงคะเกม ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เกมเกม
นั่นเป็นสายนะครับ รู้สึกรุ่นนี้จะมีเกมอยู่ข้างในอยู่แล้ว
นะคะ
จริงเปล่า
มี 400 เกมค่ะ
ไม่บอกไอตอนนั้นไอคิดว่ามี 400 เกมแต่มีแค่ 21
มันคืออะไรครับอันนั้นตาต้า
ไม่รู้อะครับ
ไหนครับ ช่วยเปิดให้ครับ
มันได้
อ๋อเป็นเป็นที่ตั้งมัน
อ๋อที่ต่าง
ที่ตั้งของเครื่อง โอเคนั้นเดี๋ยวเราตั้งแล้วประกอบให้เพื่อนดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งอ่ะเดี๋ยวตาต้าต่อให้เพื่อนดูเสร็จแล้วเราถ่ายให้ดูว่าออกมาเป็นยังไงนะ ในหนึ่งกล่องแค่ประมาณเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ทนไม่ไหวแล้ว
พร้อมจะเล่นเลยไหมครับตาต้าลิซ่า
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมจะเล่นครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราต่อให้นะครับ
มีโหมดเดียวนะ